แกะผมก่อนนะ หัวอาจจะกระเซอะกระเซิงหน่อยนะคะ แกะเลยดีไหมหรือไปแกะที่บ้านดีหรือแกะเลยดี นี่เขาจัดโต๊ะใหม่แล้วนะคะ
1 ชั่วโมง
นี่สำหรับอ่านข่าวเช้า
เต็ม
Finish for the day. Yes. 10 นาที ขับรถดีๆฝันดีน้องมะเหมี่ยวก็ฝันดีเช่นกันอยู่ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ น่ารักที่ ขอเช็คแบตก่อน10 กว่าได้อยู่ แกะเลยก็ได้จะได้คืนกิฟเขาไปเลย ซึ่งเราจะเอวลอยหรือเปล่าสิ เอ๊ะไม่เห็น ไม่เห็นแกะได้ แกะแล้วหัวจะยุ่งหน่อยนะ
อืม
อ่านข่าวเช้าต้องเตรียมบทล่วงหน้าก่อน on air นานไหมคะ หมายถึงว่าเราเตรียมตัวในการอ่านล่วงหน้านานไหมอย่างนี้เหรอ ชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณ เพราะถ้าข่าวเช้าเนี่ยมันจะหลายข่าว นะครับ ก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ดูกันให้ทายว่าติดกิฟกี่ตัว อยู่บนหัวตอนนี้ 4
อืม
5 6 เกิน10อ้าวเหรอคะตอนนี้ไม่อยากนอนบ้างไหมคะ นิดหน่อยค่ะ I will try to be early next Sunday. Okay. See you next time นะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว8แล้ว
อืมอืม
9 10วิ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  ยัง11 12ต้องตื่นกี่โมงหมายถึงในวันไหนอะคะ ถ้าวันที่มาอ่านข่าวเช้าแบบนี้ก็ตี 2ค่ะ
อืมอืม
ตอนทำผมไปงานแต่งก็เกิน10ใช่13ชแวมชแวมใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
อืม
หมดยัง วะ14ค่ะหมดแล้วจ้า14ค่ะ ใช่ สบายหัว เพราะว่าทำมาตั้งแต่เช้าแล้วด้วย ลองสางออกสางออกหน่อย วันนี้14เดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยผมอ่านข่าวแล้วเหรอ <laughs> เอาจริง ก็อยากจะปล่อยอยู่นะ เขาไม่ให้ปล่อยอ่ะ เขาอยากให้เราหลับ รวบผม52แล้ว เก่งมากนอนดึกตื่นเช้า บางทีมันก็แอบเพลียเหมือนกันนะคะ กลายเป็นหัวสิงโตเลย เรียบร้อย สบายขึ้นเยอะเลยจ้า เหนื่อยไหมครับ ยังไม่กลับหรอเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับแล้วค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็รั่วไปเหมือนเดิมอยู่ดี เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับนิดหน่อย วันอังคาร เดี๋ยววันอังคารลองดูว่าปล่อยได้ไหม ไม่น่าได้อยู่ดี ฉีดสเปรย์ไว้เยอะ ขอสางออกหน่อย คือเขาตั้ง14ตัว ติดตามแล้วขอบคุณค่ะคุณบุญชู ไม่ตึงหัวมากแล้วใช่ <sighs> ต้องตัดสั้นจะได้ปรับ จริงๆคือต้องไว้ยาว คือตอนนี้พอมันสั้นแล้ว เฮ้ย มันก็น่าจะได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวไว้ขอลองบ้าง ก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยววันอังคารลองปล่อยผมดูดีกว่าว่าได้หรือเปล่า ก็ได้อยู่นะ ยังไงก็สวยแหม เบอร์ดี้ปากหวาน เราว่าเราเป็นคนที่ตัดผมสั้นไม่รอด ไม่กล้า <laughs> Do you only be live on Sunday and Tuesday? Tuesday at กี่โมงนะ วันอังคารไลฟ์กี่โมง มันจะเป็นกี่โมงของคุณอะ กลางวันอะ ลองดูสักครึ่ง <laughs> หมายถึงว่าทำครึ่งเดียวอย่างนี้เหรอ กลับบ้านเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ แต่วันอังคารเราไลฟ์ตอนกลางวันนะอดัม วงการผมสั้นเข้าแล้วออกยากเนอะแต่เราคือปะบ่างไงจะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวก็ไม่ยาว เฮ้ย55ละไปเปลี่ยนเชื่อดีกว่า ขอให้ไปบอกก่อน ใช่ มีคนคอยจับตามองอยู่นะ ว่าทำทรงไหนได้บ้าง ไม่ได้บ้างทรงไหนได้ทรงไหน เรายืมดิ เรากระเป๋าไว้ไหน เนี่ยไม่มีใครเตือนเลยเห็นไหมลืมเลย รองเท้ากัน แบตเหลือ20แล้วจ้า ลืมอะไรลืมกระเป๋ากับแก้วน้ำ ลืมตัวปิวมาเชียว ลืมโทรศัพท์อีกเครื่องนึง เน็ตหลุดไหม เฮ้ย ถ้าหลุดไม่ขึ้นแล้วนะ แก้วน้ำดูทนมากใช่แล้วค่ะแก้วเก็บความเย็น สีม่วงไม่หลุด <laughs> เดินมาจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เน็ตจะหลุดเอา นี่แหละความซุ่มของเรา ไม่เข้าใครออกใคร จริงๆนี่ค่ะที่ลืมแก้วน้ำและก็กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นคำพูดติดปากของทุกคนว่าลืมอะไรอีกไหมลืมอะไรอีกไหม มะเหมี่ยวไปนอนแล้วใช่ไหมสวัสดีค่ะ แบตจะหมดแล้วด้วยอะทุกคนลงไลฟ์เลยได้ไหม เดี๋ยวเจอกันใหม่วันอังคาร
ช่อง
เพิ่งจะเข้ามาวันนี้วันแรกนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปแล้วก็กลับแล้ว
น้องปุ๊ก ขอดูชุดยี่ห้ออะไร
บ๊ายบายนะคะทุกคน ทำคอนเทนต์ลืมไปหนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวเกิน <laughs> ยาวเกิน1 นาที เพราะว่าเราก็จะไม่ได้ถ่ายตอนที่เราลืมไงเพราะว่าเราจะลืมไป อย่าลืมสแกนเอาขอบคุณค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปสแกนนิ้วแล้วก็กลับบ้าน โอเค บาย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ เอาไว้ครั้งหน้าเข้ามาใหม่นะ คุณวิทยวัฒน์ บายบายค่ะ